มาได้ความรู้ตรงนี้กัน เพราะนอกจากพวกโยมมีความรู้ทางโลกในการแสวงหาทรัพย์ ได้มาซึ่งทรัพย์เนี่ย พระองค์จัดว่ายังตาบอดหนึ่งข้างนะ โยมหาโภคทรัพย์ได้เนี่ยตาดีข้างเดียว แต่ถ้าโยมได้ทรัพย์ทางธรรมเนี่ยโยมตาดีสองข้าง หรือเป็นผู้มีตาสมบูรณ์ การที่เราจะพ้นจากอบายอย่างถาวรนะ การพ้นแบบชั่วคราวเนี่ยคือโยมทำสมาธิ ได้สมาธิ โยมจะพ้นแต่ชั่วคราว แต่ถ้าถาวรเนี่ยคือโยมต้องเป็นโสดาบันให้ได้ อริยบุคคลข้างต้น เตี้ยๆเลยเตี้ยที่สุด อริยบุคคลมีสี่ โสดาบัน สกทาคามี อนาคามี อรหันต์ อีกนัยยะหนึ่งมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวและมีศีลห้า เรามีศีลห้าบริบูรณ์ บวกกับความมั่นคงในพระรัตนตรัยอย่างไม่หวั่นไหว โยมเป็นโสดาบัน พ้นอบายทุคติวินิบาตแบบถาวร